เรามาทำสูตรชำระล้างจากมะเฟืองกันเลยนะคะ เช่นมะเฟืองเราเก็บจากต้นล้างให้สะอาดนะคะสามกิโลนะคะ อย่างผลสุกๆเหลืองๆเงี้ยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผลแก่ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลสีรำ เราก็เริ่มจากล้างสะอาดแล้วก็มาหั่นนะคะ หั่นเหมือนปลาดาวนะคะ หั่นเป็นชิ้นเหมือนปลาดาวอย่างนี้นะคะ ผลมะเฟืองเนี่ย จะมีพิเศษคือบางคนบอกว่าผู้หญิงเนี่ยห้ามกินนะคะ กินมากจะทำให้โลหิตจาง แต่วิธีกินที่จะไม่ให้โลหิตจางก็คือเลือกผลที่สุกๆอย่างนี้ หั่นเป็นปลาดาวบางๆอย่างนี้ แล้วก็มาใส่น้ำผึ้งไปหนึ่งช้อน แล้วก็กินวันละหนึ่งผล ก็จะทำให้บำรุงเลือดได้ด้วยอะค่ะ ทีนี้เราหั่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำใส่ในภาชนะนะคะ ภาชนะที่เป็นพลาสติกนะคะ พลาสติกสีขาวค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ พอใส่ในนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็น้ำตาลใส่เลยนะคะ น้ำตาลก็หนึ่งกิโลต่อผลไม้สามกิโลนะคะ ใส่ไปแล้วก็เขย่าให้น้ำตาลมันลงไปในก้นถังนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง แล้วก็น้ำตาลโรยนะคะ โรยทั่วให้มิด มะเฟืองเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เขียนวันที่ไว้นะคะ เรียง นี่ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ขั้นตอนแรก เวลาหมักเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่หั่นแล้วก็ใส่น้ำตาลไปก่อน พอครบสิบห้าวัน เราค่อยเติมน้ำไปอีกประมาณห้าลิตร ถึงแปดลิตรนะคะ แล้วก็หมักต่อให้ครบสามเดือน จากนั้นเราก็กรองออกมานะคะ จะได้น้ำใสๆนะคะ น้ำใสๆออกมานะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นหอมของมะเฟืองนั้นๆนะคะ อย่างถ้าเราไม่มีมะเฟืองเราก็ใช้น้ำมะขามแทนก็ได้ค่ะ พวกผลมะขามอะฝักเขียวๆหรือว่าฝักแก่ๆนะคะใช้แทนกันได้นะคะ แต่เวลาหมักเนี่ยต้องปิดฝานะคะ ปิดฝาให้สนิทไม่งั้นแมลงวันก็จะลงไปได้แล้วก็ผลที่เป็นหนอนหรือว่าไม่ดีเราก็ปาดทิ้งออกไปนะคะ เอาแต่ผลดีนะคะ ไม่งั้นจะเกิดหนอนได้เพราะว่าแมลงวันทองมันจะไปเจาะแล้วก็ไปวางไข่ในนี้ได้นะคะ ตอนแรกที่มาอยู่ที่นี่ก็ปรากฏว่าทำไปแล้วก็ใช้ไปแล้วรู้สึกว่า มันทำให้เราประหยัด นะคะประหยัดที่ไม่ต้องไปใช้สบู่แล้วก็รักษาพวกผดผื่นคันได้ด้วยค่ะ บางรายนี่มาเป็นผื่นแดงเลยนะคะคันแล้วก็ใช้น้ำมะเฟืองเนี่ยไปอาบน้ำปรากฏว่าผื่นแดงนั้นก็หายไปด้วยอะค่ะ วิธีใช้เราก็สามช้อนนะคะน้ำหนึ่งขัน แล้ววิธีใช้ไม่ใช่ราดลงไปเทในตัวเลยก็ใช้ผ้าขนหนูจุ่มจุ่มแล้วก็บิดแล้วก็เช็ดนะคะเช็ดตั้งแต่หน้าแล้วก็ลงมาทั้งตัวซึ่งจะทำให้ไม่มีกลิ่นตัวด้วยนะคะถ้าเราทำเองเนี่ยรู้สึกว่าสะอาดแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะแล้วก็จะได้นำผลไม้ที่เรามีอยู่นำมาเกิดใช้ให้ประโยชน์ต่อร่างกายของเราได้ตรงนี้ที่ทำให้เราประหยัดแล้วก็พึ่งตนเองได้ค่ะ